ในคลิปนี้พี่มีสูตรลัดมาแจกให้น้องๆนะ เพื่อให้น้องไปเก็บคะแนนเต็มในข้อสอบ A-level Part Sentence Rearrangement ได้เลย แล้วเดี๋ยวเรามาฝึกจากข้อสอบจริงปี หกห้า ปีล่าสุดกัน มาดูกันนะทุกคน ในข้อสอบ A level อังกฤษที่น้องจะสอบกันเนี่ย ก็จะมี part หนึ่งนะ ที่เรียกว่า sentence rearrangement หรือว่า paragraph organization part นี้ก็จะมี ห้า ข้อ ซึ่งถ้าน้องรู้เทคนิคในการทำเนี่ย น้องสามารถเก็บคะแนนเต็ม part นี้ได้เลยนะทุกคน เรามาดูกันนะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นข้อสอบจริงจากปี หกห้า นะ ถ้าน้องลองดูเนี่ยเขาก็จะมีประโยคมาให้เนาะ ซึ่งประโยคมันจะสลับกันอยู่ แล้วหน้าที่ของน้องเนี่ยก็คือต้องเรียงประโยคให้มันถูกต้อง ทีนี้เรามาดูกันว่าหลักการการทำเนี่ยเป็นยังไง ใน part sentence rearrangement เนี่ย หลักการในการทำมันก็จะเหมือนกับการที่น้องต้องเรียงขบวนรถไฟ เหมือนเรียงขบวนรถไฟนะ ซึ่งด้านซ้ายเนี่ย ด้านซ้ายก็จะเหมือนโจทย์ของเรานะ ในโจทย์เนี่ย มันก็จะมีขบวนรถไฟที่มันสลับกันอยู่ แล้วหน้าที่ของน้องก็คือน้องต้องเรียงขบวนรถไฟให้มันออกมาเป็นรูปด้านขวา อ่า โอเคเนาะ ซึ่งสิ่งแรกที่น้องต้องทำเนี่ยก็คือหาหัวขบวนรถไฟก่อน หาหัวขบวนรถไฟ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือประโยคแรกของเรานี่เอง สิ่งแรกที่น้องต้องทำก็คือหาประโยคแรก ซึ่งเวลาที่น้องหาประโยคแรกเนี่ย น้องต้องดูประโยคที่มันเป็นภาพกว้างที่สุด อ่า ต้องเป็นภาพกว้างที่สุดนะ ประโยคแรก แล้วเป็นประโยคที่อ่านแล้วต้องเข้าใจทันที อ่านแล้วต้องเข้าใจทันทีนะว่าประโยคนี้เนี่ยมันพูดถึงเรื่องอะไร อันนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับเวลาที่น้องเห็นรถไฟวิ่งมา ถ้าน้องเห็นรถไฟวิ่งมา แล้วน้องมองที่หัวขบวนรถไฟเนี่ย น้องก็ต้องรู้เลยนะว่า เฮ้ย รถไฟอันนี้เนี่ยมันคืออะไร มันกำลังวิ่งไปที่ไหน อ่า ประโยคแรกเนี่ยคือน้องอ่านแล้วน้องต้องเข้าใจเลยว่าประโยคนี้เนี่ยมันพูดถึงอะไร แล้วก็เป็นภาพกว้างที่สุด โอเคนะ ทีนี้พอน้องได้ประโยคแรกมาปุ๊บ ประโยคต่อมาเนี่ยน้องก็ต้องดู keyword ที่สัมพันธ์กัน อ่า มันจะมี keyword ที่สัมพันธ์กันนะ แล้วน้องก็ต้องเน้นดูหน้าหลังเนาะ อย่างเช่นประโยคที่สองอ่าประโยคที่สองเนี่ย มันก็จะมี keyword ที่สัมพันธ์กับประโยคที่หนึ่งโอเคนะ ส่วนประโยคที่สามเนี่ย มันก็จะมี keyword ที่สัมพันธ์กับประโยคที่สอง ตรงนี้เนี่ยมันก็จะเรียงต่อกันไปเรื่อยๆ น้องก็ต้องดู keyword ที่สัมพันธ์กัน ทีนี้การที่น้องจะหาประโยคแรกสุดเนี่ย น้องสามารถตัด keyword ออกได้ มาดูกันนะว่าประโยคแรกเนี่ยจะไม่เริ่มด้วยอะไร จะไม่เริ่มด้วยอะไรนะ อย่างแรกนะก็จะเป็น pronoun ต่างๆนะเป็น pronoun นะ อย่างเช่น he หรือว่า she ซึ่งตรงนี้ถ้าน้องไม่รู้ว่าคำนี้เนี่ยพูดถึงใคร อันนี้ก็จะไม่ใช่ประโยคแรก โอเคนะ แต่ว่า pronoun อื่นๆเนี่ย อย่างเช่น I you we they it เนี่ย อันนี้เนี่ยอาจจะยังตัดไม่ได้ทันที ต้องดูก่อนว่าน้องรู้ไหมว่าพูดถึงใคร ถ้าเราอ่านแล้วเราเข้าใจว่าพูดถึงใครเนี่ย ก็เป็นประโยคแรกได้ แต่ว่าถ้าอ่านปุ๊บ แล้วเราไม่รู้ว่าพูดถึงใครเนี่ย อันนี้ก็จะไม่ใช่ประโยคแรก โอเคนะ ต่อมาประโยคแรกเนี่ย ก็จะไม่เริ่มด้วยการพูดถึงสิ่งก่อนหน้า การพูดถึงสิ่งก่อนหน้านะ อย่างเช่น this สิ่งนี้ that สิ่งนั้น these สิ่งเหล่านี้ those สิ่งเหล่านั้น ซึ่งอันนี้เนี่ยเราก็ไม่รู้ใช่ไหมว่าสิ่งนี้เนี่ยมันคืออะไร สิ่งนั้นคืออะไร ถ้าเราไม่รู้ว่าพูดถึงอะไรเนี่ย อันนี้ก็ไม่ใช่ ต่อมาประโยคแรกเนี่ยก็จะไม่เริ่มด้วย conjunction หรือว่า connector บางประเภท พวกคำเชื่อมบางประเภทนะ อย่างเช่นคำว่าอย่างไรก็ตาม สมมุติว่าถ้าอยู่ๆมีคนนึงเดินมาคุยกับน้อง แล้วก็พูดประโยคแรกว่าอย่างไรก็ตาม อันนี้เนี่ยน้องก็ฟังไม่เข้าใจถูกไหม อันนี้ก็จะไม่ใช่ประโยคแรก หรือคำว่าแต่ หรือคำว่านอกจากนี้ จากนั้น ดังนั้น เช่นเดียวกัน ยกตัวอย่างเจาะจง จริงๆพวกนี้เนี่ยน้องอาจจะไม่ต้องท่องก็ได้ มันก็เป็น common sense นะว่าคำเหล่านี้เนี่ยสมมุติถ้าเราพูดขึ้นมาเลย เราก็จะไม่เข้าใจว่ามันจะสื่อถึงอะไร เพราะฉะนั้นหลักการทำของ part นี้เนี่ยก็คือน้องต้องหาประโยคแรกก่อน ประโยคแรกเนี่ยก็จะเป็นหัวขบวนรถไฟนะ ก็จะเป็นภาพกว้างที่สุด อ่านแล้วต้องเข้าใจทันที ซึ่งตรงนี้เนี่ยน้องก็สามารถเอา keyword มาช่วยตัด choice ได้ อย่างที่เราดูไปมันก็จะมีบางคำใช่ไหมที่ประโยคแรกเนี่ยจะไม่เริ่มด้วยคำนั้นเนาะ ทีนี้พอน้องได้ประโยคแรกปุ๊บ น้องก็ต้องดู keyword ที่สัมพันธ์กัน ดูประโยคติดกันนะ เน้นดู keyword ที่สัมพันธ์กันระหว่างประโยคหน้ากับหลัง อันนี้เนี่ยก็จะเรียงกันต่อไปเรื่อยๆ โอเคนะทุกคน ก่อนที่เราจะมาดูโจทย์กันสำหรับน้องๆที่อยากทำคะแนน A level อังกฤษสูงๆเนี่ยพี่ก็มีคอร์สพิเศษนะ เป็นคอร์สโค้งสุดท้าย A level อังกฤษ ที่พี่จะมาสรุปเนื้อหาทั้งหมดในการสอบ แล้วก็อธิบายหลักการขั้นตอนเทคนิคทุกอย่างในการสอบ แล้วก็จะมีสูตรลัดอีกมากมายนะ เพื่อให้น้องตัด choice แล้วก็ทำข้อสอบได้อย่างรวดเร็ว แล้วเราก็จะมาฝึกทำโจทย์กันทุกรูปแบบเลย แล้วถ้าน้องๆคนไหนที่อยากฝึกทำโจทย์มากขึ้นไปอีกเนี่ย น้องก็สามารถเสริมคอร์สนี้ไปกับคอร์สตะลุยโจทย์ แปด พศได้ ซึ่งเราก็จะมาตะลุยโจทย์กันแบบจัดเต็มเลย พี่ก็มั่นใจมากว่าถ้าน้องเรียนจบตรงนี้เนี่ย น้องก็จะเข้าห้องสอบอย่างมั่นใจแน่นอน ถ้าน้องๆคนไหนสนใจก็ติดต่อมาทาง Facebook หรือว่า ไลน์ at English Nirin หรือว่าดูรายละเอียดในลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อสอบจริงกันเลยนะทุกคน อันนี้ก็เป็นข้อสอบจริงจากปี หกห้า นะ Part Sentence Rearrangement หรือว่า Part Paragraph Organization นี่แหละ โอเคนะ มาดูกันเลยอ่าตรงนี้นะเหมือนเดิม คืออย่างแรกเนี่ย น้องพยายามหาประโยคแรกให้ได้ก่อน โดยที่น้องสามารถตัด keyword บางคำออกได้ อย่างเช่นถ้าน้องลองดูเนี่ย ประโยค C มันมีคำว่า they ใช่ไหม มีคำว่า they ซึ่ง they ในที่นี้เนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าเขาพูดถึงใคร อันนี้ก็ไม่ใช่นะ น้องก็ตัดประโยค C ได้เลย อีกอันนึงนะก็คือประโยค E ประโยค E ตรงนี้ to sum up to sum up เนี่ยมันเป็นการสรุป เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยก็ไม่ใช่ประโยคแรก น้องก็สามารถตัด C กับ E ได้เลยนะเพราะฉะนั้นตรงนี้น้องลองดูว่าประโยค A B กับ D เนี่ย อันไหนเป็นภาพกว้างที่สุด อ่าถ้าน้องลองดูประโยค A เนี่ยเขาบอกว่า to start บางคนเห็นคำว่า to start อ่ะก็จะคิดว่าเป็นประโยคแรกเลยใช่ไหมแต่ว่าอันนี้ก็ไม่เสมอไปนะ น้องต้องดูว่าอันไหนเนี่ยเป็นภาพกว้างที่สุด ซึ่งประโยค A ถ้าน้องลองดูเนี่ย take a tip from the consultants who coach executives on how to handle media interviews นะประโยคนี้เนี่ยถ้าน้องลองดูมันค่อนข้างเป็นรายละเอียด ถูกไหมมันเป็นรายละเอียดนะ มันไม่ได้เป็นภาพกว้าง อันนี้ก็ไม่ใช่นะ ต่อมาประโยค B job candidates must answer the queries of employers อันนี้เนี่ยก็ดูเป็นรายละเอียดเหมือนกันเนาะ ทีนี้มาดูประโยค D dog กัน ประโยค D dog there are many ways to answer any interview question เขาบอกว่ามันมีหลายวิธีนะ ในการตอบ interview question อันนี้เนี่ยเขาก็จะบอกว่ามันมีหลายวิธีนะ ในการตอบคำถามเวลาที่เราไปสัมภาษณ์อ่าอันนี้เนี่ยเราอ่านปุ๊บเราก็เข้าใจเลยถูกไหมมันก็เป็นภาพกว้าง เพราะฉะนั้น D dog เนี่ยก็คือประโยคแรกนี่เองอ่าอันนี้ D dog เป็นประโยคแรกนะ น้องก็ดูซิว่ามี choice ไหนบ้าง มันก็จะมี choice ที่ หนึ่ง กับ choice ที่ ห้า ทีนี้น้องก็ลองเช็คต่อว่ามันเป็น D dog ต่อกับ A หรือว่าเป็น D dog ต่อกับ C มาดูกัน ทีนี้ถ้าเป็น D dog ต่อด้วย C เนี่ยคำว่า they ตรงนี้เราก็ยังไม่รู้ใช่ไหมว่ามันพูดถึงใครนะอันนี้ก็ไม่ใช่เนาะ ทีนี้มาดูประโยค A กัน ประโยค A เนี่ยเขาบอกว่า to start อันนี้เนี่ยเขาก็จะเริ่มอธิบายแล้วใช่ไหม เขาบอกว่าให้ take a tip คำว่า tip เนี่ยก็คือเคล็ดลับนี่แหละ ให้ take a tip from the consultants consultants ก็คือผู้ให้คำปรึกษาเนาะ who coach จริงๆ แล้วคำว่า coach เนี่ยจะเป็นคำนามหรือว่า verb ก็ได้ ถ้าเป็นคำนามก็คือ coach คนที่มาฝึกคนอื่นใช่ไหม อย่าง coach ทีมฟุตบอลนะ แต่ว่า coach ในที่นี้เนี่ยก็เป็น verb ก็จะพูดถึงการที่ไปฝึกสอนคนอื่นนี่แหละ ต่อมาคำว่า executives ก็คือผู้บริหาร แล้วตรงนี้นะคำว่า handle ก็คือรับมือ media ก็คือสื่อหรือว่าสื่อมวลชน แล้วก็ interview ก็คือสัมภาษณ์ ประโยคโดยรวมเขาก็จะสื่อว่าให้เราลองมาฟังเคล็ดลับดูนะจาก consultants จากผู้ให้คำปรึกษา ซึ่งเขาเป็นคนที่ฝึกผู้บริหารต่างๆ ว่าจะตอบคำถามสัมภาษณ์ยังไง ตรงนี้เนี่ยมันก็ make sense เนาะ เพราะฉะนั้น D dog ต่อด้วย A ก็ถูกต้อง เวลาอยู่ในห้องสอบจริงอะน้องไม่จำเป็นต้องมาแปลทุกคำก็ได้นะ น้องดูแค่keyword ที่สัมพันธ์กันก็พอ แต่ว่าในที่นี้เนี่ยพี่อยากให้น้องฝึกไปก่อน ตรงนี้ก็จะอธิบายละเอียดหน่อยเนาะ แต่ว่าในห้องสอบจริงอะน้องดูแค่keyword ก็พอ สมมุติถ้าน้องได้ประโยคแรกเป็นประโยค D dog ปุ๊บ น้องก็ดูkeyword นะ มันมีคำว่า interview ใช่ไหม มันพูดเกี่ยวกับเรื่องการสัมภาษณ์อ่าเพราะฉะนั้นถ้าน้องลองดูเนี่ยประโยค A เนี่ยมันก็มีkeyword ที่สัมพันธ์กันก็คือ interview อ่าตรงนี้เนี่ยมันก็จะเหมือนรถไฟที่ต่อกันเป็นทอดๆ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็ตรงกับ choice ที่ หนึ่ง ถูกไหม แต่ว่าในห้องสอบจริงเนี่ยพี่อยากให้น้องลองเช็ค choice ก่อนว่ามันถูกต้องทุกอันไหมโอเคนะ เราก็ลองมาเช็คต่อ ต่อมาคือประโยค C นะ น้องก็ลองดู เพราะฉะนั้นประโยค C ตรงนี้เนี่ยคำว่า they อ่าเรารู้แล้วใช่ไหมว่า they ตรงนี้เนี่ยพูดถึงใคร เขาก็จะพูดถึง consultants ถูกไหมพูดถึงผู้ให้คำปรึกษาเนี่ยว่า give a number of useful tips อ่าจริงๆ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีkeyword ที่สัมพันธ์กันอีกแล้ว เห็นไหมคำว่า tip ตรงนี้เนี่ยมันก็สัมพันธ์กับ tip ประโยค A ตรงนี้ มันก็จะมีkeyword ที่ต่อกันเป็นทอดๆ เนาะคำว่า useful ตรงนี้ก็คือมีประโยชน์ ส่วนคำว่า a number of เนี่ย ตรงนี้มาทวนกันนิดนึงนะ เรามาทวนเรื่อง a number of กับ the number of กัน เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเจอในห้องสอบหลายปี a number of อ่ะมันจะพูดถึงจำนวนหนึ่งหรือว่าหลายอันนะจำนวนหนึ่งหรือว่าหลายนะ อย่างเช่นประโยคนี้ a number of students are girls ประโยคนี้ก็คือมีนักเรียนจำนวนหนึ่งเนี่ยเป็นผู้หญิง โอเคนะ แต่ว่าถ้า the number of เนี่ยมันจะพูดถึงจำนวนมักจะเป็นตัวเลข อย่างเช่น the number of students is fifty อันนี้ก็คือจำนวนของนักเรียนเนี่ยมี ห้าสิบ คน ตามทันไหม ซึ่งในโจทย์ของเราอะเขาบอกว่า a number of ใช่ไหม เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย they give a number of useful tips เขาก็จะบอกว่าผู้ให้คำปรึกษาเนี่ยเขามีเคล็ดลับที่มีประโยชน์หลายอันเนี่ยตามทันไหมตรงนี้เนี่ยมันก็สัมพันธ์กัน โอเคนะทุกคนอ่าทีนี้น้องก็มาเช็คต่อนะ ต่อมาก็คือประโยค B boy นะมาดูกัน ประโยค B boy พูดถึง job candidates candidate ก็คือผู้สมัคร เขาจะพูดถึงผู้ที่มาสมัครงานเนี่ย ก็ต้องตอบ queries queries ก็คือคำถามนี่แหละ คำถามของ employers employer ก็คือนายจ้างนะ แต่ว่าถ้าลูกจ้างเนี่ยก็จะเป็น employee โอเคนะ ตรงนี้ก็เจอในห้องสอบบ่อยเนาะอ่ะทีนี้ประโยคสุดท้ายก็คือประโยค E อ่ะประโยค E จริงๆ อันนี้ดูง่ายนะ มันมีคำว่า to sum up ถูกไหม ถ้า to sum up เนี่ยมันเป็นการสรุป มันก็มักอยู่ประโยคท้ายสุดนี่แหละอ่าเขาบอกว่า you can quickly make the transition transition ก็คือการเปลี่ยนหรือว่าส่งผ่าน your answer to the important points point ในที่นี้ก็คือประเด็นนะ you want to convey convey ก็คือถ่ายทอดหรือว่าสื่อ about your qualifications qualification ก็คือคุณสมบัติ ตรงนี้เนี่ยถ้าน้องลองดูมันก็มีkeyword ที่สัมพันธ์กันถูกไหมเพราะว่าประโยค B เนี่ยเขาพูดถึงการ answer การตอบคำถาม แล้วประโยค E เนี่ยก็พูดถึงการ answer เหมือนกันเนาะอันนี้ก็สัมพันธ์กัน ตรงนี้เนี่ยโดยรวมน้องอ่านแล้วเข้าใจไหม ประโยคนี้เขาก็จะสื่อว่าเวลาที่เรามีการสัมภาษณ์ใช่ไหมก็ให้เรา make a transition ก็คือให้เราเปลี่ยนนะ จากคำตอบของเราเนี่ยให้เปลี่ยนมาเป็น point เปลี่ยนมาเป็นประเด็นที่เราอยากที่จะ convey ประเด็นที่เราอยากที่จะสื่อเกี่ยวกับคุณสมบัติของเรา อ่าตรงนี้น้องเข้าใจไหม เหมือนเวลาที่เราไปสัมภาษณ์เนี่ย คนทั่วไปเวลาไปสัมภาษณ์เขาถามอะไรมาแล้วก็ตอบไป มันจะเป็นการถามตอบถามตอบ ถ้าแบบนี้เนี่ยมันก็จะดูธรรมดาถูกไหม แต่ว่าถ้าเขาถามอะไรมา แล้วเราพยายามเปลี่ยนคำตอบของเรา เปลี่ยนมาเป็นประเด็นที่เราอยากที่จะสื่อเกี่ยวกับคุณสมบัติของเราเนี่ย มันก็จะสร้างความประทับใจมากกว่า อ่าจริงๆตรงนี้เนี่ยน้องสามารถเอาไปใช้ก็ได้นะ สมมุติถ้าน้องต้องเข้ามหาลัย อย่างพี่เนี่ยตอนนั้นที่พี่เข้าทันตจุฬาเนี่ยมันก็มีการสัมภาษณ์เหมือนกัน แต่ว่าอันนั้นเนี่ยจะเป็นการสัมภาษณ์เพื่อที่เขาจะรู้จักเราเนาะแต่ว่าของน้องบางคนที่ต้องเข้ามหาลัยที่จะมีการสัมภาษณ์เพื่อการรับเข้าเนี่ยนะเวลาที่เขาถามอะไรมา แทนที่น้องจะตอบไปเฉยๆเนี่ยน้องพยายามอธิบายมากขึ้น อธิบายตัวตนเรามากขึ้น ให้เขาเห็นถึงตัวตนของเรา มันก็จะสร้างความประทับใจมากกว่า เทียบกับคนอื่นเนี่ยแค่ถามตอบถามตอบ อันนั้นก็จะธรรมดา อันนี้เนี่ยก็เลยเป็นเคล็ดลับหนึ่งนะในการสัมภาษณ์เนาะ เดี๋ยวเรามาดูข้อนี้กันต่อนะทุกคน เหมือนเดิมนะ อย่างแรกคือพยายามหาประโยคแรกก่อน แล้วน้องก็ตัด keyword ออกไปได้ โอเคนะ น้องก็ลองดูสิว่ามีประโยคไหนที่น้องสามารถตัด keyword ออกได้ อย่างประโยค A เนี่ยมีคำว่า they ใช่ไหม ซึ่ง they ในที่นี้เราไม่ได้รู้ว่าพูดถึงใครอ่าพวกเขาคือใคร อันนี้เราไม่รู้ น้องก็ตัดประโยค A ได้ ต่อมาประโยค C มีคำว่า the training อ่าจริงๆคำว่า the เนี่ยอาจจะตัดไม่ได้ทันทีนะ แต่ว่า the ส่วนใหญ่มันจะพูดถึงอะไรที่เจาะจง หรือว่าพูดถึงอะไรที่เราพูดมาก่อนหน้านี้แล้ว น้องลองดูประโยคนี้นะ I saw a cat สมมุติถ้าน้องเดินเล่นอยู่ แล้วน้องเห็นแมวตัวหนึ่ง น้องก็พูดว่า I saw a cat ซึ่งแมวตรงนี้เนี่ย ตอนแรกเราไม่ได้เจาะจงใช่ไหม เพราะว่าน้องเดินเดินอยู่ แล้วก็เห็นแมวตัวหนึ่ง แต่ทีนี้ถ้าน้องจะเจาะจงแมวตัวนี้เนี่ย แล้วบอกว่าแมวตัวนี้สีดำ อันนี้ก็จะเป็น the cat was black อ่าเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเรารู้แล้วว่าเราพูดถึงแมวตัวนี้ พอเราเจาะจงปุ๊บ เราก็จะใช้คำว่า the เนาะ เพราะฉะนั้นประโยค C เนี่ยจะคล้ายๆกัน the training การฝึกอันนี้เนี่ยเราก็ยังไม่รู้ใช่ไหมว่าพูดถึงการฝึกอันไหน อันนี้ก็ไม่น่าใช่ประโยคแรกเนาะ ต่อมาประโยค D dog เนี่ยมีคำว่า as a result as a result เนี่ยจะพูดถึงผลนี่แหละ ความหมายก็เหมือนกับคำว่าดังนั้นอ่าอันนี้เนี่ยก็ไม่ใช่ประโยคแรกแน่ๆ ส่วนอันสุดท้าย the project อ่ามีคำว่า the เหมือนกัน พูดถึง project อันนี้ ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่าพูดถึง project อันไหน อันนี้ก็ไม่ใช่เนาะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยประโยคแรกก็คือ B boy นี่เองอ่าคือ B boy นะ น้องก็มาดูว่า B boy เนี่ยมันพูดถึงอะไร B boy บอกว่า Greenpeace Thailand is looking for individuals กำลังมองหาคนนะ ที่จะมาเข้าร่วม Plastic Audit Volunteer Leader Project คำว่า audit อันนี้น้องรู้ไหมว่าคืออะไร โดยทั่วไปเนี่ยมันแปลว่าตรวจสอบบัญชี ส่วนคำว่า volunteer ก็คืออาสาสมัคร โดยรวมเขาจะสื่อว่ามันมีโครงการที่เขากำลังหาอาสาสมัครมาให้ตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องพลาสติกนี่แหละ โอเคนะ ตรงนี้เนี่ยก็คือภาพกว้างที่สุด เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือประโยคแรก จริงๆ แล้วข้อนี้ไม่ยากนะ เพราะว่าประโยค B เนี่ยเขาพูดถึง project ถูกไหมพูดถึง project พูดถึงโครงการอันนี้น้องก็ลองดู keyword ที่เชื่อมกัน ประโยคที่มี keyword ที่เชื่อมกันเนี่ยก็คือประโยค E นี่เองอ่าถ้าน้องลองดูเนี่ยประโยค E เขาบอกว่า the project เนี่ยบอกว่าโครงการอันนี้ ซึ่ง the project ในที่นี้เนี่ยเราก็รู้แล้วว่ามันพูดถึง project ตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยมันก็มี keyword ที่สัมพันธ์กัน ตรงนี้เนี่ยก็จะตรงกับ choice ที่ สาม B ต่อกับ E อ่าทีนี้ลองดูประโยค E ก่อน E เนี่ยเขาบอกว่า the project offers free training ก็คือ project นี้เนี่ยเขามี training มีการฝึกนะสำหรับคนที่อยากที่จะ contribute คำว่า contribute เนี่ยมันแปลว่าให้หรือว่ามีส่วนช่วยทำให้ ต่อมาเขาบอกว่า to fight to end plastic pollution pollution ก็คือมลพิษ โดยรวมเขาจะพูดถึงโครงการนี้เนี่ยเขาก็จะมีการฝึกให้นะสำหรับคนที่อยากที่จะช่วยต่อสู้กับเรื่องขยะพลาสติกต่างๆนะตรงนี้เนี่ยมันก็สัมพันธ์กันเนาะแล้วถ้าน้องลองดูเนี่ยประโยค E อ่ะเขาจะพูดถึง training อ่าพูดถึงการฝึกใช่ไหมซึ่ง training ตรงนี้เนี่ยก็สัมพันธ์กับประโยค C เลย น้องเห็นไหมประโยค C เนี่ยเขาบอกว่า the training พูดถึงการฝึกอันนี้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็รู้แล้วว่ามันพูดถึงการฝึกอันไหน ถูกไหมเพราะฉะนั้น B E แล้วก็ C ก็ถูกต้องเลย มันก็จะมี keyword ที่ต่อกันไปเรื่อยๆ โอเคนะ ต่อมาประโยค C ตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขา aim aim ก็คือมุ่งเป้า มุ่งเป้าไปที่การ producing การผลิต group of volunteers ผลิตอาสาสมัครนะ ที่ understand เข้าใจเกี่ยวกับปัญหาเรื่องขยะพลาสติกต่างๆ แล้วก็อยากที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลง อยากที่จะ create changes ประโยค C เนี่ยเขาพูดถึงการผลิต volunteers ผลิตอาสาสมัคร ถูกไหม เพราะฉะนั้นประโยคต่อมาประโยค A เนี่ยเราก็รู้แล้วว่า they ในที่นี้เนี่ยพูดถึงใครอ่า they ในที่นี้เนี่ยก็พูดถึง volunteer นี่เองเห็นไหมมันก็จะมี keyword ที่สัมพันธ์กันไปเรื่อยๆ เนาะประโยค A ก็คืออาสาสมัครเนี่ยถูกคาดหวังนะให้มา organize organize ก็คือจัดตั้งหรือว่าจัดระเบียบ community ก็คือชุมชน เพื่อที่จะมา reduce ก็คือลดนะ plastic waste อ่า waste ก็คือขยะหรือว่าของเสีย ประโยคนี้ก็คืออาสาสมัครเนี่ยก็ต้องเข้ามา organize กิจกรรมต่างๆ เพื่อที่จะลดขยะพลาสติกนี่เอง อันนี้เนี่ยมันก็สัมพันธ์กัน โอเคนะ เพราะฉะนั้นประโยคสุดท้ายก็คือประโยค D dog อ่า D dog as a result จะพูดถึงผลนะ หรือว่าความหมายก็เหมือนคำว่าดังนั้นนี่แหละ เขาบอกว่าดังนั้นเนี่ยจะมีแค่ ยี่สิบห้า คนนะที่จะถูกเลือกให้มาเข้าร่วมการฝึกอันนี้ อ่าอันนี้เนี่ยมันก็สัมพันธ์กัน เพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยก็เลยตอบ choice ที่ สาม นี่เอง ถ้าตอบถูกเก่งมากเลยน้องเห็นไหม sentence rearrangement เนี่ยไม่ยากเลย น้องก็แค่หาประโยคแรกให้ได้ ดูประโยคที่เป็นภาพกว้างที่สุด อ่านแล้วเข้าใจทันที แล้วน้องก็สามารถตัด keyword บางอันออกได้ จากนั้นเนี่ยน้องก็หา keyword ที่มันสัมพันธ์กันเป็นทอดๆ เนาะอันนี้ก็เป็นเทคนิคในการทำ part นี้นะทุกคนสำหรับน้องๆที่อยากทำคะแนน A level อังกฤษสูงๆเนี่ย พี่ก็มีคอร์สพิเศษนะ เป็นคอร์สโค้งสุดท้าย A level อังกฤษ ที่พี่จะมาสรุปเนื้อหาทั้งหมดในการสอบ แล้วก็อธิบายหลักการขั้นตอนเทคนิคทุกอย่างในการสอบ แล้วก็จะมีสูตรลัดอีกมากมายนะ เพื่อให้น้องตัด choice แล้วก็ทำข้อสอบได้อย่างรวดเร็ว แล้วเราก็จะมาฝึกทำโจทย์กันทุกรูปแบบเลย แล้วถ้าน้องๆคนไหนที่อยากฝึกทำโจทย์มากขึ้นไปอีกเนี่ย น้องก็สามารถเสริมคอร์สนี้ไปกับคอร์สตะลุยโจทย์ แปด พศได้ ซึ่งเราก็จะมาตะลุยโจทย์กันแบบจัดเต็มเลย พี่ก็มั่นใจมากว่าถ้าน้องเรียนจบตรงนี้เนี่ย น้องก็จะเข้าห้องสอบอย่างมั่นใจแน่นอน ถ้าน้องๆ คนไหนสนใจก็ติดต่อมาทาง Facebook หรือว่า ไลน์ at English Nirin หรือว่าดูรายละเอียดในลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ